เวลาเราได้ยินคำว่าข่าวประเสริฐเนี่ย ส่วนใหญ่จะนึกถึงอะไรกันครับ หลายคนก็น่าจะคิดถึงเรื่องการได้รับความรอด หรือเหมือนได้ตั๋วไปสวรรค์ใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมจะบอกว่าความหมายของมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะล่ะ ถ้ามันส่งผลกับชีวิตเราในทุกๆวันเลยล่ะ วันนี้เรามาหาคำตอบเรื่องนี้ไปด้วยกันครับ
ใช่เลยครับ นี่แหละคำถามสำคัญเลย คือข่าวประเสริฐเนี่ยมันเป็นแค่ตั๋วใบเดียวที่เราได้รับมา แล้วก็เก็บใส่กระเป๋าไว้เฉยๆ รอวันใช้งานในอนาคต อย่างนั้นจริงๆเหรอครับ หรือว่ามันเป็นแค่จุดเริ่มต้น หรือจริง ๆ แล้วมันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่กำหนดการเดินทางของเรากันแน่
ลองฟังประโยคนี้ดีๆนะครับ ข้าพเจ้าไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า โอ้โห นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องเลยสำหรับคริสเตียนในยุคแรกๆเนี่ย ข่าวประเสริฐมันไม่ใช่แค่ข้อมูลที่พวกเขารู้นะครับ แต่มันคือสิ่งที่พวกเขาเป็นเลย มันคือลมหายใจของเขาในทุกขณะจิตเลยทีเดียว โอเคครับ และนี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ เริ่มจากความเข้าใจผิดเกี่ยวกับข่าวประเสริฐ แล้วเราจะมาดูกันว่าการเริ่มต้นที่ถูกต้องเป็นยังไง จะทำยังไงเมื่อเราล้มเหลว จะใช้ชีวิตกับข่าวประเสริฐในทุกวันได้ยังไง และสุดท้ายเราจะมองโลกผ่านแว่นตาคู่ใหม่กันครับ เอาล่ะครับมาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลย ปัญหามันเริ่มตรงนี้แหละครับ พอเรามองข่าวประเสริฐเป็นแค่ตั๋วไปสวรรค์เนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเราได้รับกุญแจรถซุปเปอร์คาร์มา แต่แทนที่จะเอามันไปขับ เรากลับเก็บกุญแจไว้ในลิ้นชักซะงั้นนะครับ คือพลังที่ควรจะขับเคลื่อนชีวิตเราทุกวัน มันกลับกลายเป็นแค่ของที่ระลึกชิ้นหนึ่งที่วางไว้เฉยๆ แล้วทีเนี้ยเราจะเปลี่ยนไอ้เจ้าของที่ระลึกเนี่ยให้กลับมาเป็นขุมพลังได้ยังไงล่ะครับคำตอบก็คือ เราต้องกลับไปที่รากฐานใหม่ทั้งหมดเลยครับ และมันเริ่มต้นจากการที่เราต้องยอมรับความจริงบางอย่างเกี่ยวกับตัวเอง ซึ่งความจริงข้อนี้อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจเลยก็ได้ครับ
และนี่แหละครับคือความจริงที่น่าทึ่งนั้น ข่าวประเสริฐเนี่ยทำให้เราเห็นภาพสองด้านที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันสุดๆ เกิดขึ้นพร้อม ๆ กันเลยนะครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยเราเป็นคนบาป บกพร่อง ยิ่งกว่าที่เราเคยกล้ายอมรับกับตัวเองซะอีก แต่ในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งเรากลับเป็นที่รักแบบสุดหัวใจ แบบไม่มีเงื่อนไขใด ๆ ยิ่งกว่าที่เราเคยคาดหวังไว้ซะอีกครับ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้เป็นเรื่องจริงพร้อม ๆ กันเลย
พอเราเข้าใจความจริงสองด้านนี้ปุ๊บนะครับ แรงจูงใจของเราจะเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย ลองดูความแตกต่างนี้นะครับ วิธีแบบเดิมๆ หรือวิธีแห่งธรรมบัญญัติเนี่ย มันคือการทำดีเพื่อที่จะได้รับความรักจากพระเจ้า เหมือนเราพยายามจะสะสมแต้มบุญนะครับ แต่อีกวิธีหนึ่งวิธีแห่งข่าวประเสริฐคือ เราทำดี เพราะว่าเราได้รับความรักจากพระเจ้ามาแล้วเรียบร้อย เห็นไหมครับว่ามันต่างกันมาก มันไม่ใช่การทำเพื่อแลก แต่เป็นการทำเพื่อตอบสนองด้วยความขอบคุณ ซึ่งโอ้โห มันเปลี่ยนทุกอย่างจริง ๆ ครับ
แล้วอะไรล่ะครับ คือบททดสอบที่แท้จริงที่จะบอกได้ว่าเรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางไหน คำตอบคือ มันไม่ใช่ตอนที่เราทำดีหรือประสบความสำเร็จนะครับ แต่เป็นตอนที่เราล้มเหลวต่างหาก ใช่ครับ ในช่วงเวลาที่เราพลาดพลั้งนี่แหละ มันจะเปิดเผยออกมาเลยว่าลึกๆแล้วเนี่ย เรายึดถืออะไรเป็นหลักกันแน่
สำหรับคนที่เดินบนเส้นทางแห่งธรรมบัญญัติเนี่ย ความล้มเหลวคือหายนะเลยครับ มันจะนำไปสู่วงจรที่แบบดิ่งลงเรื่อยๆเลยนะฮะ เริ่มจากพยายามให้หนักขึ้น กดดันตัวเองมากขึ้นอีก พอทำไม่ได้ ก็เริ่มด่าท้อกล่าวโทษตัวเอง แล้วความรู้สึกผิดนั้นนะครับ มันก็นำไปสู่ความสิ้นหวัง และสุดท้ายก็ยอมแพ้ไปเลย เพราะอะไรเหรอครับ เพราะในใจเขารู้สึกว่าความผิดพลาดครั้งนั้น มันกลายเป็นตัวตนของเขาทั้งหมดไปแล้ว เรื่องราวของชายคนนี้เนี่ย โห มันสะท้อนภาพปลายทางที่น่าเจ็บปวดของเส้นทางนี้ได้ชัดเจนมากเลยนะครับ ลองคิดดูสิครับ พยายามสู้กับนิสัยแย่ๆมาต้อง สี่สิบ ปี แต่สุดท้ายกลับสรุปกับตัวเองว่า ฉันคงต้องเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิต นี่คือความสิ้นหวังที่แท้จริงเลยนะครับ ตอนที่ความล้มเหลวมันกลืนกินตัวตนของเราไปทั้งหมดแล้ว
แต่ว่าทางของข่าวประเสริฐ โอ้โห มันให้ทางออกที่แตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับ มันเหมือนเป็นอากาศให้เราได้หายใจ มันสอนให้เราสามารถขีดเส้นแบ่งระหว่างตัวตนของเราออกจากการกระทำได้อย่างชัดเจนเลยครับ ความล้มเหลว โอเค มันเกิดขึ้นได้ แต่มันไม่ได้เปลี่ยนสถานะของเราเลยแม้แต่น้อย เรายังคงเป็นลูกที่พระเจ้ารัก เหมือนเดิมทุกอย่างครับ มันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ทรงพลังมากๆเลยครับ เป็นเรื่องของคุณครูที่โดนนักเรียนทำร้าย แต่แทนที่จะลงโทษนะครับ ท่านกลับพูดกับเด็กคนนั้นว่า ครูเชื่อในตัวเธอนะ เห็นไหมครับ ไม่ใช่การประนามหยามเหยียด แต่เป็นพระคุณและความเชื่อมั่นที่มอบให้ต่างหาก ที่ไปจุดประกายให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากข้างในจริง ๆ โอเคครับ ถึงตอนนี้เราเห็นแล้วว่าข่าวประเสริฐเนี่ยเป็นเหมือนตะข่ายนิรภัยให้เราในยามที่เราล้มเหลวใช่ไหมครับ แต่พลังของมันอ่ะมีมากกว่านั้นเยอะเลยครับ มันไม่ใช่แค่เครื่องมือที่เก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะ แต่มันคือเลนส์คู่ใหม่ที่จะเปลี่ยนวิธีที่เรามองเห็นโลกทั้งใบในทุกๆวันเลยครับ
ใช่เลยครับ เลนส์แห่งข่าวประเสริฐมันคือมุมมองใหม่ที่ไม่ได้เปลี่ยนแค่บางสิ่งบางอย่างนะครับ แต่มันเปลี่ยนวิธีที่เราตีความทุกอย่างในชีวิตใหม่ทั้งหมดเลย
แล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปได้ขนาดไหน เมื่อเรามองผ่านเลนส์อันนี้ อย่างแรกเลยนะครับ ความเชื่อจะกลายการเดินที่เปี่ยมไปด้วยความสุข ไม่ใช่ภาระหนักอึ้งที่ต้องแบกอีกต่อไป เราจะเริ่มมองคนอื่นด้วยสายตาแห่งพระคุณ ไม่ใช่การตัดสิน แม้แต่ช่วงเวลาธรรมดาธรรมดาในแต่ละวัน หรือความทุกข์ยากที่เข้ามา มันกลับมีความหมายที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ครับ พอมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มคิดว่า เออแล้วเราจะเอาแว่นตาคู่ใหม่เนี่ยมาสวมในชีวิตจริง ๆ ของเราได้ยังไงล่ะ ในส่วนสุดท้ายนี้แหละครับ เราจะมาดูวิธีง่าย ๆ ที่จะทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้จริงในทุกๆวันกันครับ นี่คือ สาม จังหวะง่ายๆเลยนะครับ ที่จะช่วยให้เราสวมเลนส์แห่งข่าวประเสริฐได้ตลอดทั้งวันเลย หนึ่ง. เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการเตือนตัวเองถึงความจริง สอง ด้านนั้น ฉันเป็นคนบาปยิ่งกว่าที่คิด แต่ก็ได้รับความรักยิ่งใหญ่กว่าที่หวัง สอง. เมื่อไหร่ก็ตามที่ทำพลาด ให้บอกตัวเองว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์เพื่อคนแบบฉันเนี่ยแหละ และ สาม. ตลอดทั้งวันให้ระลึกเสมอว่าฉันกำลังเดินไปกับพระเยซูผู้ที่รักฉัน แค่นี้แหละครับ พระวจนะตอนเนี้ยเหมือนเป็นบทสรุปที่เห็นภาพชัดที่สุดเลยครับ มันคือการเปรียบเทียบระหว่าง แอกที่หนักอึ้งของวิถีแห่งธรรมบัญญัติ ที่เราต้องพยายามแบกด้วยตัวเอง กับภาระที่เบาสบายอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อเราให้ข่าวประเสริฐเป็นศูนย์กลางของชีวิตครับ
และสุดท้ายนี้ครับคำถามก็กลับมาที่เราแต่ละคนว่า ในวันนี้เราจะเลือกสวมแว่นตาอันไหน จะเป็นแว่นที่หนักอึ้งของคำว่า ฉันต้องทำให้ได้ที่เต็มไปด้วยความกดดัน หรือจะเป็นแว่นที่เบาสบายของคำว่าทุกอย่างเพียงพอแล้วในพระคุณ การเลือกนี่แหละครับ คือหัวใจของการใช้ชีวิตในวิถีแห่งข่าวประเสริฐอย่างแท้จริง